คม
ผม
โอ้โห ลองเยอะมาก อือ
สอง
เฮ้ย เอ้าเพื่อนเรายิงไม่โดนเลย
ขวา
เอหมดเลยนะพัด เอหมดเลยน้อง โอ้คม โอ้คมโอ้ ไอช็อตยังดักอยู่ <laughs> ช็อตตัวท้ายมั้ง
อุ้ย
สวย What the fuck
เก็บเก็บเอ็ดด้วยลูกซองเฮียนี่ได้ยังไงวะไอสัตว์
เก็บเอ็ด
ลูกชองก็หัวชองนัดอ่ะ
ลูกช่องเจ้าจั่วจองยัง
<laughs> ชูอยู่ๆก็พูดว่าชาร์จด่ะ
เฮ้ย ดันมาให้ลอง โอ้ย อยู่ไกลอยู่ขวา โอ้ ตัก
เฮ้ยกูจะตายแล้ว
วิ่งมาเต็มเลยตรงไปพุก เข้าบีลาด โอ้ยกระสุนโอ้ย ผมมาก
ตรงนี้ไม่มี เฮ้ยกลางเลยกลางกลางกลาง
โอ้โห
ร้านแทนการ
โอ้ชิ บุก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  ตามพี่อยู่ หลบหลบหลบเออสุดบนพี่
ซ้ายซ้ายสองตัวเลย
อ้อ เพื่อนยิงแล้วด้วยว่ะ
วิ่งไปข้างหน้าเพื่อนละ
ทีที อุ้ย
ว้าได้อยู่ พอดอัด
โอ้คม
อยู่ในบ้านเราเซเมอร์
คม
เรียกกูยิงไปสาม ทะลุกล่อง
กูว่าต้องมายิงกูไอ้เฮียเนี่ย
บอกกูทีดิ
เตะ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 ขึ้นหัวกูเตะ
ปัดตัวกูมันไหลเอ้ยโอ้ยดีนะไม่
ยืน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 
ดีนะไม่ โอ้ยเฮียกระสุนหมดอาร์ต โอ้
โอ้ยเหี้ยคมจังอะ
เฮียนิ่งมาก
ฮะ
ไว้หลัง
ถ้ามึงพาสอันนี้ได้กูให้เย็ดตูดเลย
โอ้เกือบละเกือบละ
รอด
งั้นเดี๋ยวกูเล่นเคาน์เตอร์เลยเดี๋ยวกูโหลดเคาน์เตอร์กูโหลด
เกือบละ
เงียบละ
เคาน์เตอร์เลย
เอ้ยใจเย็น
เฮ้ ย โอ้อะไรวะ
ว้ายิงเรียกวะ คอม ออคอม แตก
หัวหลุดเลยเฮีย มึงว่าไอ้เฮียลูกสโมกด้านขวานี่มันสโมกทำไมวะ ทำไมมันไม่ตายวะ
ไม่สโมกทำให้แบบ ตา
ห่างตางไปมองอ่ะ
กูไม่ได้หักเอาห่างตาไปมองเลย
ท้ายมึงสงสัยไงเพื่อน
ใช่เกิดความสงสัยแล้ว
พอมึงสงสัยปุ๊บมึงก็จะสติหลุดละ
ขึ้นในหัวทำให้ไม่ไม่มั่นใจ
ใช่ ให้มันโดนระเบิดตายอัดให้มันโดนระเบิดตายอัด
อ้า
ตายไปซะไอ้พวกเหี้ย
โบ
อืม
มาละมันมาละ โผล่เต้
โดนกูสโมกไปดิสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่มันแฮกเว้ย
โดนกูสโมกไปดิควาย
มันรู้ได้ไงว่ากูจะโผล่ขวาวะ
หมดแล้วเอ้ยมีเออมีตัวงัดตายไปสอง หลอนไปหนึ่ง
กูแม่งไม่รัดมาหรอก
เฮ้ยเฮ้ยแฟดแฟดแฟด
กูแม่งรัด
โอ้ ผมอ่ะ
ฮะเสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงกูปาไฟ
เอ้ย พอตีเต้
เอาโดนไปดิ
ฮ่าฮ่าฮ่าโดนไปดิโดนไปดิ
ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่อ่ะยังอยู่อยู่ ยิงไม่โดนเลย ได้ก็หลังก่อนแล้วก่อน โอ้โหพี่หัวใครวะนะ มันมีบาเลสต้ามีบาเลสต้าเก็บมันอยู่นี่
โอ้ยอาร์ตเบิร์ดอาร์ตเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดขอร้องขอร้องขอร้อง
มีมันมีมัน
โอ้ อาร์ต
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พี่ดูจอเพื่อนอยู่
เฮ้ย นั่นเด็กดิเซิร์ตเหรอวะ โอ้ยใครโยนปืนออกไปข้างนอกไว้ ไอ้
คือตอนนี้เพื่อนเรางงมากว่าเรากำลังทำเหี้ยอะไรอยู่
เฮ้ยขวาซ้าย เอาของ เฮ้ยอยู่นะพัด
เฮ้ยตรงเออตรงพัดโอ้ย
อุ้ย เฮียรีเฟกมันคือตรงไหนวะเฮ้ยมันปาระเบิดปาระเบิดใส่มีเต็มเลย
ไม่ได้ละไม่ได้ละถ้าอย่างงี้ไม่ได้ละถ้าอย่างงี้ไม่ได้ละมันมันมันมากลางเพียบเลย
ดันมันดันมันดัน
พร้อม ไปวะ
มีอีกตัวจากบีด้วยมีอีกตัวจากบีระวัง
ยิงไม่โดนโอ้ขวาซ้ายเลย โอ้ย
เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
<laughs>
ไอ้เฮีย พร้อมชาปนกิจ เฮ้ย
อุ้ย โอ้คม
โอ้โห
โจงมีไปทีหนึ่ง ว้าวเล่นโรแลนด์วะเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ฟิกช็อต
เย็ดแม่ดีเกิล
ขอแตกเลย อ๋อเยอะมากข้างหลังนะครับขวาเอ้ยหน้ามึงหน้ามึง
อุ้ยเขียว
คมขวาเต็มเลยคม
กระสุนหมด
สวย
หลบหลบหลบ
หลบดีคนเดียวคนเดียว
เบิร์ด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 
โอ้
ผม
ม่วงคนหนึ่งหน้าปากม่วงคนหนึ่ง
โอ้ยกระโดดยิง
เฮ้ย นภัส
โอ้ยเอ้า
ใครยิงอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยหลัง
หลังมึง
ขวา
คม
ผม
ฟังเสียงเลย
ยังไม่กู้ยังไม่กู้ยังไม่กู้
เฮ้ยมา
โอ้ตรงนั้นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เฮ้ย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 
เฮ้ย
ทำไมตู้มันไหลสไลด์อย่างนั้นนะ
อ๋อเต้ป่าเลยเต้
ไออาร์ตไอเหี้ย
ไปเลยเต้ เต้ปาดมันไปเก็บปืนก็ได้เร็ว
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสกิดก่อน หอม
อุ้ยโคมนะพัด
ประตูอีกตัวหนึ่ง
ซิโบ
อยู่ในบอมขวาสุดเลยที่มึงที่มึงวางนะครับ ขวาได้แหละขวาสุดเลย เฮ้ยโอมากา
โอมารา เออคาราวาซิฟอร์ ยูโนโคเวอร์มี
ไอ้เอ๋อ
เออ
เขาบอกว่าหลังคนหลังให้มึงอะนะพัด
ไอ้เอ๋อ
อีเออ
เฮ้ยมีอัด ขอบ้า
อุ้ยไอ้เชี่ยสองตัวเลย
โอ้ยเฮียเยอะสัตว์
ตรงประตู
ตรงประตูสองเลย
ประตูนะครับประตู
ประตูประตู A ประตู A
โอ้กูเหมือนกันไปสองรอบละ
ครบ
มีตัวพี่ประตู
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห เป็นปืน
ไม่รู้มีอีกตัว
<laughs> คอม
นะอยู่ประตู
เพื่อนดูอยู่ครับ
ไม่บุญหลัก
นะครับกลาง
โอ้คอมแล้วก็เป็นเพลงที่นี่ขึ้นมา
เชี่ยเราเราต้องพี เอ็ม เอ ว่ะเราต้อง พี เอ็ม เอ ว่ะ
<laughs>
Good job drop โอ้แตรงแกแล้ว
ข้างบนครับโอ้โห
กูไม่เห็นใครเลย
ดูอยู่กูยังไม่รู้เลยมุมไหนเหมือนกัน
เออ
เอ้า
เอ้า
คอมดรอป
โอ้โหเบมไปเรื่อยอะ
โอ้โห ตายตรงประตูตายแล้ว
มันไม่รู้ว่ากูอยู่นี่หรอ
มันอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่ตรงมึงเลยตรงมึงเลย คอมตู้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 เอ้ยกูยังยิงหนึ่งอยู่เลยไอ้เชี่ยตายยิงหัวกูแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะถึงวะถ้าเพื่อนตายถ้ามันอยู่ฐานอะ
มีขึ้นไม่ขึ้น มีขึ้นปะ
ไม่มัน
ฐานเราฐานเราตัวท้าย โอ้ หัวสามนัด ใครปาระเบิดลงไปข้างล่างวะเนี่ย <laughs> โอ้โหที่เดิมเนี่ยระเบิด พาร์ท
เฮ้ยซากกูกับพี่ฟุกซากนะ
โห เอ้ยแล้วแล้วเราสร้างยืนอยู่ด้วยกันเหรอ
ยืนยืนแล้วอับกันเลยเฮีย
โอเรียลเลย
นี่กูยิงไปหนึ่งอ่ะบ้าป่ะเนี่ย น้อง
อันนี้เต้เอ่อหยิบหยิบลูกซองของเจ้าออกมา
นี่อาจเกมขาดนะ
เฮ้ยเอาวะ
เอ๊ะมันมันมันกระโดดยากมันกระโดดยากจริงไหมมันกระโดดยากจริง
เฮ้ยเอาวะ
ไม่ยากไอ้เหี้ยกระจกมันยังไม่ตีเลยไอ้เหี้ย
อืม
ยาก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 
เอ่อ ถ้ามันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะฮะ
นายอาจจะฟุกก็ได้ใครจะไปรู้
Go back to Minecraft ไอ้เหี้ยนับโปรไฟล์แม่งไม่ใช่
อ้าวเต้โดนแล้ววะ
Minecraft หรอ
ไปเลยทันเลย ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ซ้ายเต้ซ้ายซ้ายซ้าย
หลังกล้องหลังกล้อง
โอ้โหหลบแฟด
<laughs> เป็นเหี้ยของแม่งวะไม่โกรธใครมาวะไอ้เหี้ยเมียไม่รักไอ้เหี้ย
นี่กูเดินตามมันเดี๋ยว Let's go Peter อ๋อ อ๋ออ๋อเดินตามเลยเดินตามเลย ถึงเวลาเดินตามเลย กลายเป็นคู่ชีวิตกันมาละ นี่กูช่วยชีวิตมึงไว้นะกูบอกไว้ก่อนนี่
โอ้ปืนแม่งแรงว่ะ
อ๋อคม ไม่มีนั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละที่เดิมเลย
โอ้โห
โอ้คม
ว้าว โดนกลับมา
ตรงไหนวะ
อยู่อยู่อุโมงค์ อุโมงค์เยอะ
โดดนี่เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
สวย
เออ
สวย
วาง
สุดท้ายเจ็บสุดท้ายเจ็บ
ซ้าย ซีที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 ตัวซ้าย
ซีทีซีทีพูดเลยคนหนึ่งพูดไปเลยคนหนึ่ง
ชนะแล้ว
โอ้โหปาระเบิดมา พูดเลย
ไหวแล้ว
เอา
เอ่อ ตรงแอด เสียงมันวิ่งไปบีอะ
เดินกลับเดินกลับไปแล้วเดินกลับไปแล้ว
ไอเต้ไปแคมบี้ไป
เฮ้ย
คม
มีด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 
มีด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 
ของ
บ่อยมามันวันหลังต้องเชื่อกูนะ
โคตรเหี้ยเลยสัส
เหยียดแม่โคตรขาวเลยไอ้เฮียเฮียอะไรอะ
ไปดิเอ้ยเอาเอาไปไปไปเพื่อนไปเพื่อนไปไม่ตายหรอก
ไปซีลองเฉยเลยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอ้าว
อ๋อรอกูอยู่ คนบีเคลียร์
อ่ะกูแฟดเฮ้ยดีเคลียร์ไปบีปะ เออ
บีเคลียร์ทุกคนบีเคลียร์
กูแฟดโดนเพื่อน โอ้โห
อ้าวคมดิโหไม่ต้องทำอะไรเลย
แม่ถ้าไม่ขาวเลยไอ้เหี้ย
อาร์ตเมาเมากูขยับไม่ได้เอ้ยมาละ
ไอ้เต้มึงดูเป้าเหี้ยนี่ดิ
เออไม่โคตรโคตรดุกดิกอะ ลองครับพี่ ไม่มี
ทุก
ประตูบีประตูบีมิดตัวหนึ่งประตูบีตัวหนึ่ง
ดูมิดอยู่
ไม่รู้
เฮ้ย
ดูมิดอยู่ดูมิดอยู่
ประตูบีนะพัดมันอยู่บีมันอยู่บี
ไม่ก็มึงบอก
โอ้
มันมาแล้วมาอีกแล้วใครใครแฟดวะ
คุย แต่ละคน เอาวะ
มันแฟดนะพัด
What ไอ้เหี้ยหัวสามนัดมึงบ้าปะเนี่ย เอ็ม พี ไนน์
ว่ามีเดอ
โอ้โอ้โอ้ one A my friend โอ้ three eight two four four help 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 help
ว่ามีเดอ
อ่ะมันจะมีอีกเลย
อ๋อ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเฮ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ยไอ้ที่นี่โปเว้ยไม่ได้มีทะลุเว้ยนะดูดิ อืม
โอ้ย
ไม่น่าใช่ยังหาตัวอีกตัวอยู่เลยเนี่ย
โอ้
อุ้ย คมพี่เฮียเอ็กเอ็ม
โอ้นาซื้อ
มีอีกเพียบเลย
โอ้ยมันได้ดีเซิร์ตคมมากไม่ไม่พีละกลัว โอ้ ผม โอ้
ไอ้กระสุนหมดเลยพี่
โอ้ขอพี่ ไปพุ่งไป กระสุนหมด
อุ้ย
คอม เชี่ยมิดเหรอมิดเดิล เฮ้ยแฟดโอ้ยกูโดนยุบเอ่อตรงนี้พี่ ผม แป๊ก
พอล็อกข้างหลังแล้วนะครับ เฮ้ย
คมปะเต้คมปะ
ไม่รู้ให้
ขอมาพี่ โอ้
ระเบิดตก
บอมดรอปบอมดรอป
บอมดรอปเอ
อ๋อ แกฟูบี้
เชี่ยเพื่อนเรามารู้ด่านเฮีย
อัดอัด
จะยิงอย่างเฮียเลยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้
แล้วมันต้องมี
เฮ้ยโหผ่านไป
มีสอง
โอ้ยยังไม่โดน นั่นแหละหลังกล้อง
เฮ้ย
แปดสี่นะพัดแต่ว่ามันมันก็กินเดียวตายแล้วเพื่อน
โอ้
ศูนย์
ระวังขวานะ
มันมามันมาเอวเยอะว่ะ โอ้คมคมคม
คม ไปแล้วไปเลย
แล้วกล้วยกูแบกไง เอ้า
เฮ้ย bomb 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 A bomb A bomb A bomb drop A my friend โอ้
เดินกลับเดินกลับ
มันมันเดินกลับเลย my friend
เฮ้ยตรงไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่กลางอยู่กลาง
แม่
ไอ้เหี้ยผี
ผมแฟน
โอ้
บัมบัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบรอน
เออเอาเพลงเพลงนี้ไปขอบ
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เตะ
โอ๊ย
วิ่งเข้า
หลังเตะ
เอ้า
อ่ะกูยังไม่โดนเลย
เอ้า นี่กูมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ย
ตรงไหนพี่ขวาไกลหรือไกลไกล
มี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 เสียงวิ่งเสียงวิ่งเสียงวิ่ง
ไกลไกลไกลหลัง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 
เนี่ย
โอ้ย
ผมเลยพัดอย่าไปสู้กับมัน
แอบแอบแอบ challenge ด้วยฮุกสามนัดป่ะพี่
อย่าเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ work
เฮ้ยบุดบุดบุด ไป สมมติ
ได้มีดได้มีด ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่ไม่สามนัดเต้ เต้สามนัดเต้เต้
พยายามอยู่พี่
โอ้ย
ไม่เลย
อะไรอ่ะ
แฟนข้ามให้เพื่อนเฮ้ยเพื่อนโดน
ยิง
ตามมาแล้วตามมา
มันยิงหัวกูเฉยเลยอ่ะ
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
สวย
ไอ้
เอาอาร์ตกูไปเบียน
ไปไปไป
ไอ้หน้าหี
สีเขียวสีเขียว สวย
โอ้
คือไอ้หน้าหี
อะไรวะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหรวยมากมึงเนี่ยแทนที่จะดอกให้กู
จ๋อม อาร์ตอาร์ต ทำงานทำไม
Why Why bro เอาแฟดขวาไปเยอะไปปาปาปาแฟดข้ามไปที่กำแพงไปแล้วก็ไฟหลังบ้าน
โอ้กูช่วย เอาไฟ ได้พี่ไฟ เฮ้ยไม่ต้องตรงนี้ดิ
ตัดขวา
โอ้
โอ้แล้วกูขาวจั๊วเลย
โอ้
โอ้ย
พี่แม่งแบบ
ยเอายกนิ้วอะเยี่ยม
แปดสิบเจ็ดไอ้เหี้ย
ไปบีเหรอเฮ้ย
เต้เต้
เฮ้ยไอตัวเอตายตายสองตายสอง
สวย เฮ้ยเดี๋ยวขอลง
ไปเอดีรอเหี้ยอะไรอะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
แตก
อ๋อขวาคนหนึ่ง
ก็ไปบีดีรอเหี้ยอะไร
อุ้ย
อู้
เอาเอาเอา อยู่บนหลังคาปะวะ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยพี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮียสเต็ปวอลโรแลนต์
ไอ้ที่นี่ตาย
ตาย
เฮ้ยถือมีดตายละ
ไม่ตาย
เฮ้ยเอาดิใครวะ
ถือมีดทำ
กาวมาก เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงหลุด เฮ้ยกู้
กูอยู่
เอา
โอ้คอม
ผม
แถมค่าตัวเชฟเอด้วย
เต้เต้เต้กลับมาหน่อยเต้
อ่าพี่มา
ระเบิดไปน้องเอาระเบิดไป
ขอมาพี่ไป
ซ้ายในซ้าย
ไปบี
โอ้คอมกูยิงไปสามสิบ
มันกรอบคอนโดว่า
ยิงผมยิงไปเก้าว่ะไอเอ่
กรอบอะไรวะกรอบ
กูจะ
ม
ที่จริงอยากดูบีอยากดูบีนะแต่ว่ายอมดูเอให้ก็ได้
ซื้อ
หัวกูแตก
พี่
โอ้ยเฮียดีนะบอกทันพอดี
ผมพี่
ข้างหน้ามึงเลยเต้ข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลยเต้
อ้าว ไม่มีคนนี่
สาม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 
ข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลยเต้เต้ข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลยเต้
เอ้ขอร้อง
โอ้ยกูยิงโคตร
ผม
แปลกๆ
ผมมากน้องผม
เอ้ยงัดปืนพกปืนพก
เพื่อนหันเพื่อนหันไปวันแตบเลยเหรอ
มากผมมาก
ใช่เอ่อ
ไม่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 มันยิงยิงยิงห้านัด
โอ้ย
โอ้ย มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
กลางโผล่กลาง
บูตัวหนึ่งพัดขึ้นข้างบนละลงลงมาแล้วอยู่กูอยู่กู ขวาพัดขวาตอนนั้นแหละ คอม
คือมึงรู้แล้วว่าเขาจะปามามึงไม่หยิบขวดแล้วก็ปากลับวะ
เออ มันก็คว้าคว้าเลยคว้าไปสลับดังอะ
กูเห็น กูเห็นได้เฮียแต่ทำเฮียอะไรไม่ได้
เอนี่แหละ
ซ้ายเต้ซ้าย มันไม่เห็นมึงหรอกเว้ยเดินไปเลย กูอยู่ทางขวาสุดเนี่ยนะเต้
รับทราบ
โอ้ย
ผมแฟดดัน
มันมัน อยู่ตรงนี้ป่ะพี่
ไต่ไปดิ
ผมทำเสียงให้พี่
ดีคอยไอ้เหี้ย
แตก
มึงยิงเหมือนดีคอยเลยอาร์ต
มีตัวท้าย โอ้ยไม่ใช่มีตัวท้ายสองคนมิดเลย โลคนหนึ่งมั้ง เออ
อุ้ย
เองมากเนี่ย
เขาก็มีตังค์เยอะมากมั้ง
แล้วนับสองสามสอง
ได้วิ่งกับพาร์
ผมพี่ผมโคบี้ให้
แตกตัวหนึ่ง
ไอตัวเก่งตายแล้วตัวเก่งตายแล้วทุกคน เออ ผม
ไอ้ที่โล สวย
บานาน่าปะวะ
โลสองนัด
เฮ้ยอยู่ยูซีทีอยู่ซีทีผม
ผม
บานาน่าตัวท้ายปะ สวยพี่ อุ้ยถ้าเพื่อนทื่นอพาร์ตนะ
อพาร์ตตัว
ผม
เฮ้ยเฮ้ย แปลกๆ
โอ้เฮลโน
อุ้ย ถ้ารุ่นหัวเกมที่นี่มันเท่าไหร่วะ
โดนละมึงโดนละ อุ้ย หนึ่งสองสามพี่ เฮ้ย ดูเด็ดอ่าเอามองอุสลองรวมอุสสิ ฮะ อันนี้มึงแล้วระวัง เจ๋ ถ้ามันปืนนี้เราเราวิ่งหรอวะ
เข้าบีป่ะล่ะตาเนี้ยไปป่ะล่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นแผนที่ดี
ไปดิไปดิ
ชอบว่ะ หวยอะไรอะไปดิ หวยอะไรไปดิ วิ่งต่อไม่สนเฮ้ยมีมีในฐานมีตัวนึง ตายไปดิวิ่ง
mid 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 second mid
วิ่งไปดิ W ดูยังไงวิ่งตามมาพี่
อาร์ตปืนไอ้คันปืนอาร์ต
อ๋อสิเอ่ออาพัดพัดพัดสวยนี่ผมชอบแผนเมื่อกี้วะ
เราก็ทำแบบเดิมแต่เป็นอพาร์ตเมนต์ไว้
จัดไป เนาะโอ้สายขวาเลยคอร์สกัน อ๋ออ๋อ เอาที่เอาที่หนึ่งมันมา สวย
นี่มันแรงอะไรพี่เออเกตเกตดีเกตดีแรงนี่
คม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยสมมติ เอ้ย
ผมอ่า พี่กูไม่ได้ซื้อเน็ตมาว่ะ
อย่าไปบีเลย
ใครโยนระเบิดตรงนั้นไว้ไอ้เหี้ยเอาไงนะพัดหนึ่ง
บีนี่ไป
มันจะแตก
สามปะ
อ่า
บีชัวร์เลย มันจะแตกบีไว้ว่า
ตาย สมมติมันเนเก็บถอยดู อุ้ยเอา
มาเอเอเอ
สวย
เอเอ
มามาเอ
บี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 
เอาเอาบีบีบี
มาไปไปไปบีบีบี
โอ้ยอยู่นู่นเหรอ
ผม
ลงลงสู่ลา
ผมมากพี่
โอ้ยลูกซอง
ครับ
พัด อุ้ยเหยียดแม่โอ้ยโอ้ย
ไปบีเลยไปบีเลย
ใกล้พี่ลอง หลัง เฮ้ยรู้เยอะโอ้โห
Headshot เลือดเต็มร้อย
ผมจะลองเปิดให้ดู
โอเคผม
เอาละเจ็บ
เลือดเหลือห้าสิบ
มากๆ ผมพี่พก โอ้โดนหลังยิง เฮ้ย
เทียบีดนี่อยู่ไซส์ถูกตลอดเลยเหรอถ้าอยู่โอเคเลยอ่ะ รีอยู่ไรกาบุก
อู้
โอ้
โอ้ยไปกาปาแฝดที่ควายในสปโลเฮียนี่
เฮ้ย
สวยรอดี
เป็นการโดดที่โง่เลย
<laughs> แต่ก็ดีมาก
โอ้ยคมแต่เล่นฉลาดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลาดมะ
อย่าได้เป้าเนี่ย
เริ่มใหม่ละ
เผื่อกูยิงคมขึ้น
อุ้ย
เฮีย
กูก็โดนทุกรอบอ่ะเออ เราสนอยู่ทุกคน ผมเราจะไปซ้ายหรือขวา
ไอ้
ขวาเราจะไปขวาเราจะไปขวาไปขวาไปขวา
โอเคได้ได้ได้ ไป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 
ไอ้ซักเคอร์มันเหมือนจะมีตัวหนึ่งนะ
ผม โอ้ยสวยพี่
โอ้แผนกระโดดต่อตัวยิง
อะไรอะ
แม่พีไฟตรงกูนะมึงบ้าปะเนี่ย
อุ้ย
โอ้
เดี๋ยวผมจะระเบิด โทษนะไม่ทัน เฮ้ยมีมีมีอันนี้นี่ตรงกูเลยตรงกูเลย
ข้างในไป
ตรงเออ เขาเรียกตัวแรกตัวเนี้ย ข้างหน้าพี่เลยพวก
กลับไปแล้ว พักของไอ้สัตว์
เฮ้ยไลน์อัพ
ถอยมาถอยมาไม่ดีเลย
เยอะมาก แอบเลยเต้
อ๋อไม่น่ากลมเลยสวย อีซี่
แม่งเดินเข้าไปใน connector เสือกออกมาที่เดิมอีก